ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องกฎแห่งกรรม โดยพระครูอุทัยสุตกิจ วัดลานสัก จังหวัดอุทัยธานี
สีเลวะจะมัพพุตตัง ศีลเป็นเกราะคุ้มครองได้อย่างมหัศจรรย์ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ ได้มีโอกาสมาแสดงพระธรรมคำสอน ขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง เพื่อต่อยอดความคิด ต่อยอดสติปัญญา ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในการดำรงชีวิต ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปในวันข้างหน้า ของพวกเราทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย มนุษย์ที่เกิดมาอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย เรา จะมีอยู่ด้วยกันสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่ง เกิดมาเป็นมนุษย์เปรต หมายถึงบุคคลที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนอดอยาก หาเช้ากินค่ำ หรือบางท่านทั้งชีวิต ก็แทบจะไม่เคยอิ่มท้อง ที่อยู่ที่อาศัยก็ไม่มี นอนอยู่ตามริมถนนหนทาง ขาดบ้านขาดอาหารขาดญาติพี่น้อง ประเภทที่สอง คือมนุษย์นรก หมายถึงบุคคลที่เกิดมา พิการ ทางร่างกาย ทั้งตาทางหูจมูกแขนขา หรืออวัยวะต่างๆขาดหายไป หรือบางท่านเกิดมาเป็นเอาตอนหลัง ซึ่งก็เนื่องมาจากอุบัติเหตุบ้าง ฉะนั้นการพิการต่างๆเหล่านี้เรียกว่ามนุษย์นรก ประการที่สาม มนุษย์เดรัจฉาน หมายถึงบุคคลที่เกิดมาไม่เคารพยำเกรง บิดามารดา ไม่เคารพจารีตประเพณีวัฒนธรรม กฎหมายของบ้านเมือง ชอบก่ออาชญากรรม ทำร้ายผู้อื่นเป็นต้น ประการที่สี่ หรือประเภทที่สี่ มนุษย์คน หมายถึงผู้เกิดมา มีความเคารพยำเกรงในบิดามารดา เป็นที่รักของญาติสนิทมิตรสหาย อยู่ในกฎระเบียบของสังคม มีจิตใจเมตตาปราณีต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสัตว์ทั้งหลาย หลักฐานเหล่านี้ถ้าเราจะหาดูก็ไปดูในหนังสือไตรภูมิพระร่วง ถ้าจะค้นในพระไตรปิฎกก็จะค้นยาก ท่านที่ไปหาซื้อหนังสือไตรภูมิพระร่วงก็จะได้รับข้อมูล ข่าวสารอย่างนี้ เมื่อเรามาพิจารณาดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นความจริงตามนั้น ในโลกใบนี้จะมีมนุษย์อยู่สี่ประเภทนี้ มีอยู่ในทุกชาติทุกภาษา ในบางบุคคลอาจจะมี ปะปนกันไปทั้งสองสามประเภทอยู่ในคนคนเดียวกัน เช่น มนุษย์เปรตปะปนอยู่กับมนุษย์นรก คือเกิดมาในครอบครัวยากจนแล้วแถมยังพิการทางร่างกายอีกด้วย หรือมนุษย์นรก ปะปนอยู่กับมนุษย์เดรัจฉาน ร่างกายไม่สมประกอบแล้วก็ยังชอบก่ออาชญากรรมอีกเป็นต้น หรือมนุษย์คน ปะปนอยู่กับมนุษย์เปรต ซึ่งหมายความว่าในคนคนเดียวกันนี้มีมนุษย์ทั้งสองประการนี้ อยู่ด้วยกัน คือบุคคลที่เกิดมาในตระกูลที่ดีนะ ร่างกายสมบูรณ์ มีการศึกษาดี แต่ก็ยังฉ้อราษฎร์บังหลวงคดโกงหลอกลวงเขากินเป็นต้น หรือมนุษย์คนเนี่ย มีมนุษย์เดรัจฉานปะปนอยู่ในตัว คือบุคคลที่เกิดมาในตระกูลดี มีการศึกษาดีฐานะมั่นคง แต่ก็ไม่มีความเคารพยำเกรงในบิดามารดา สร้างแต่ความเสื่อมเสีย ชื่อเสียงให้แก่บิดามารดาแก่วงตระกูลอยู่เนืองๆสิ่งต่างๆที่อาตมะได้กล่าวมานี้เป็นสังเขป เพื่อจะนำเข้าสู่เรื่องกฎแห่งกรรม ประเภททั้งหลายที่กล่าวมาแล้ว ก็เป็นกรรมของบุคคลนั้นๆการกระทำมาตั้งแต่อดีตชาติต่างคนต่างกรรมต่างกรรมต่างวาระ สะสมมาหลายภพหลายชาติ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะพอมองเห็นภาพกันได้บ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เห็นการเกิด เห็นภพเห็นชาติ เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณ อย่างรู้ว่ามีภพมีชาติเกิดแล้วเกิดอีก ซึ่งมีหลักฐานอยู่ในพระไตรปิฎก ในหนังสือพระเจ้า500ชาติ หรือหนังสือพระเจ้า10ชาติ ส่วนพวกเราจะรู้จักกันดีในชาติที่พระองค์เกิดเป็นพระเวสสันดรเป็นต้น พระสัพพัญญูเจ้า ได้รู้อีกว่าเพราะเหตุใด บุคคลจึงเกิดมาแตกต่างกันทั้งรูปร่างฐานะความรู้สติปัญญา ความรู้นี้เรียกว่า จุตูปปาจญาณ ซึ่งเป็นญาณนี้เอง ซึ่งทราบแน่ชัดว่า เหตุของการเกิดที่ แนกเอาไว้5ประการ คือบุคคลประเภทที่หนึ่ง บุคคลที่เกิดมามีจิตใจริษยาอาฆาตพยาบาท ทำร้ายบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ด้วยจิตโหดร้ายเหี้ยมโหด บุคคลนั้นตายแล้วจะไปสู่อบาย พ้นจากนรกแล้วก็จะมาเกิดเป็นคนหรือมนุษย์ ก็จะเป็นมนุษย์นรก รูปชั่วตัวพิการ ได้รับแต่ความรังเกียจจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน พบแต่ความเดือดร้อนต้องคดีความไม่รู้จักจบสิ้น หาความสงบอะไรไม่ได้ ขาดอิสรภาพ ประเภทที่สอง บุคคลใดเกิดมามีจิตใจโลภโมโทสัน ลักเล็กขโมยน้อยหาเลี้ยงชีพด้วยการแห่งขโมย เอาไว้ในอดีตชาติ เกิดมาชาตินี้ก็จะเป็นมนุษย์เปรต เกิดในตระกูลที่ยากจน เข็นใจขาดเงินขาดทองไม่พอใช้เก็บรักษาทรัพย์เอาไว้ไม่ได้ แม้จะมีงานทำดีก็ไม่สามารถรักษาทรัพย์เอาไว้ได้ หรือหาทรัพย์ได้ก็ไม่ได้ใช้ บุตรหลานธิดาหรือเพื่อนฝูงก็เอาไปใช้ มีคนมากู้ยืมก็โกงเอาไปเสียเป็นต้น ตัวเองก็ยังกินอดอดอยากอยากอยู่อย่างนั้นเอง ประเภทที่สาม บุคคลใดมีจิตใจหมกมุ่นอยู่ในกามคุณ มากชู้หลายเมียหลายผัวสัมสอนอยู่ในเรื่องของเพศ ไม่เว้นบุตรใครภรรยาใคร สามีใคร นอกใจสามีนอกใจภรรยาของตนอยู่เป็นนิจ ก็จะเกิดมาในครอบครัวที่แตกแยก มีชีวิตอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า อยู่กับปู่ตาย่ายาย หรือโตขึ้นพอจะมีครอบครัวมีความรักก็ไม่สมหวังผิดหวังครอบครัวก็ต้องแตกแยกอีกต้องหย่าร้างกันไปในที่สุด ประเภทที่สี่ บุคคลใดมีจิตใจโลเลหลอกลวงไม่ซื่อสัตย์ ต่อตัวเอง ต่อครอบครัวสังคม ประเทศชาติบ้านเมือง ก็จะเกิดมาในตระกูลที่เป็นคนไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี หรืออยู่ณสถานที่แห่งใดก็มีแต่คนรังเกียจใส่ร้าย ให้ได้รับโทษอยู่เนืองๆ มีแต่ศัตรูรอบด้าน หาความสุขกายสบายใจอะไรไม่ได้ ไปทำห้างร้านบริษัทใดก็มีแต่ศัตรูอยู่รอบด้าน ย้ายงาน จนกระทั่ง งานตัวเองนั้นไม่เจริญรุ่งเรืองเป็นต้น ประเภทที่ห้า บุคคลที่เกิดมาในตระกูลมีปัญญาน้อย ขาดการศึกษา หรืออาจจะอยู่ในตระกูลใหญ่มีทรัพย์สินมาก แต่กลับมีสติมีสมาธิสั้น ถ้ากรรม มากก็จะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดระบบประสาททุกอย่างก็จะเสีย บุคคลประเภทนี้ถึงจะเกิดมามีทรัพย์สินมาก แต่พอได้ครองทรัพย์สินนั้นแล้วก็ไม่อาจจะรักษาทรัพย์สมบัตินั้นเอาไว้ได้ นี่ก็เพราะว่าในบุพกรรมเก่าในอดีตชาติ เป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อน ติดสิ่งเสพติด ดูดดมดื่มของมึนเมาเป็นนิจสิน ไม่ใส่ใจในคำเตือนคำสอนของบิดามารดาและครอบครัว เห็นแก่ตัวยึดเอาความมึนเมาเป็นที่พึ่ง จนหมดลมหายใจแห่งตนไป อาตมาภาพ สังเกตเห็นมนุษย์ ทั่วไปเนี่ยต่างมีกรรมเป็นของตนแตกต่างกันออกไปบ้าง มนุษย์ในโลกใบนี้มีกรรมทั้งห้าประการนี้ทั้งสิ้น แล้วยังสังเกตเห็นได้อีกว่าในพื้นที่นั้นๆ เช่นครอบครัว ประเทศนั้น ก็จะมีกรรมที่ปะปนคล้ายคลึงกัน ก็จะเกิด ท่านที่มีกรรมคล้ายๆกันหรือคล้ายคลึงกันเนี่ย ก็จะเกิดมาในบริเวณเดียวกัน ซึ่งผู้ที่ใจร้ายก็จะอยู่ในถิ่นฐาน ตำบลประเทศภูมิภาคเดียวกัน ผู้ที่อดอยากอนาถา ก็จะเกิดในพื้นที่ ที่เกี่ยวข้องกัน หรือเกิดในครอบครัวที่แตกแยกก็จะเกิดมาอยู่ในตระกูลเดียวกันอย่างนี้ ผู้ที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ก็จะเกิดอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ผู้มีปัญญาน้อยขาดความรู้ขาดความฉลาดในการดำรงชีวิต ก็จะเกิดมาในครอบครัวหรือสังคมเดียวกันเป็นต้น ซ้ำร้ายกว่านั้น บางบุคคล มีครบ ในคนคนเดียวกันคือเกิดมาเป็นคนพิการ ยากจนเข็นใจ ครอบครัวแตกแยกไร้เกียรติและสมาธิสั้นปัญญาอ่อน อย่างนี้จึงเรียกบุคคลประเภทนี้ว่าพิการซ้ำซ้อน เพราะครบทั้งห้าประการตามที่ได้กล่าวมาแล้ว พระพิชิตมารเมื่อทราบกรรมอันนำสัตว์มาเกิดแล้ว ก็ทรงมีความเมตตาในสัตว์นั้น จึงค้นหาความจริง ว่าทำอย่างไรจึงจะพ้นจากกรรมนี้ได้ และในที่สุด พุทธะก็พบความจริง ที่แก้ไขกฎแห่งกรรมทั้ง5ประการนี้ได้เรียกว่าอาสวัคยาน คือความรู้ที่ทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์จากกรรมเก่า และทำกรรมใหม่ให้ดีขึ้น โดยการแก้ไขกรรมเก่าของตน ที่ออกมาเป็นพฤติกรรมในปัจจุบัน โดยพระทศพลเจ้า ให้บุคคลเหล่านั้นเดินทางสายกลาง ในนัยยะนี้จะหมายเอาอารมณ์ของคนเรา คือความรู้สึก ถ้าเราครุ่นคิดอยู่ในเรื่องของอดีต จะสุขหรือทุกข์ก็คือทางด้านซ้าย ส่วนอารมณ์ที่ครุ่นคิดถึงอนาคตจะเป็นความหวังความสุขความกังวล ก็ถือว่าเป็นทางด้านขวา พุทธองค์ให้เราเดินทางสายกลาง คืออารมณ์ที่อยู่เฉพาะหน้า คือความเป็นปัจจุบัน เรียกว่าทางสายกลาง เรามัวแต่อยู่กับอดีตเราจะทุกข์เศร้าใจน้อยเนื้อต่ำใจ หรือไปอยู่กับอนาคต ก็จะทำให้เราเกิดความกังวลท้อใจไม่แน่ใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงให้พวกเราอยู่กับปัจจุบัน เรียกว่าทางสายกลาง ให้เราเอาสติมาวางเอาไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หรือฝึก ดูลมหายใจเข้าพุทดูลมหายใจออกโธ หรือใช้มหาสติดูอาการพองอาการยุบของท้อง หรือทำนิมิตใดนิมิตหนึ่ง เช่นทำกันอยู่ในแพร่หลายปัจจุบันเช่นเพ่งลูกแก้วใสๆอยู่กึ่งกลางกายเป็นต้น ในขณะที่กรรมเก่าเข้ามา ทำให้เราทุกข์ จะด้วยอาการใดก็ช่าง ให้เราปล่อยทุกข์นั้น ผ่านไป ให้เราเอาความรู้สึกคือสติ มาวางเอาไว้ที่ลมหายใจ อาการพองอาการยุบ หรือนิมิตตามที่กล่าวไว้แล้วนั้น ในขณะที่เรามีสติอยู่ที่ทางสายกลาง เราจะมีบุญ บุญนี้เรียกว่าบารมี เมื่อจิตสงบพอควร ก็แผ่เมตตา ความแผ่เมตตาก็คือยกบุญนี้ให้แก่บุคคลหรือสัตว์ทั้งหลาย ขอจงมีสุขด้วยผลบุญที่ข้าพเจ้ามีอยู่ แล้วเราก็ขอขมากรรม ที่เคยกระทำแก่พวกเขาเหล่านั้นเอาไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ พอเขาเหล่านั้นเมื่อได้รับบุญเราแล้วก็จะคลายเวรคลายกรรมที่มีต่อกัน ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติหลายภพหลายชาติ เราเรียกกันว่าเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง ก็มิใช่บุคคลอื่น ส่วนใหญ่ก็เกิดในครอบครัวเดียวกัน สังคมเดียวกัน ประเทศเดียวกัน พุทธะกล่าวว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ เป็นพันธุ์เดียวกันดังนั้น เราคนไทยก็มีกรรมคล้ายคลึงกัน ถ้าขัดแย้งกันก็จะก่อเวรก่อกรรมกันไม่จบไม่สิ้น และจะก่อกรรมหนักกันเข้าไปอีก ต้องเดินทางสายกลางช่วยเหลือกันเห็นใจกัน แล้วดำรงตนให้อนาคตของเราดีขึ้น บุคคลประเภทที่หนึ่ง เด็กที่เกิดมามีโรคภัยไข้เจ็บมาก พิการทางร่างกาย ก็ให้ฝึกเดินทางสายกลางให้มาก แล้วแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายให้มาก เห็นสัตว์เจ็บป่วยไข้ทุกข์ทรมาน ก็เอามารักษาเยียวยา เห็นใครเขาทุกข์ร้อนเราสามารถช่วยเหลือได้ก็รีบช่วยเหลือทันที ก็จะสามารถแก้กรรมเก่าและสร้างกรรมใหม่อนาคตใหม่ก็จะดีขึ้นมาได้ บุคคลประเภทที่สอง เกิดมายากจนเข็นใจ หาเช้ากินค่ำ บ้านก็จะพักอาศัยก็ไม่มี ทำงานทั้งวันได้ทรัพย์มาก็ไม่พอใช้ พยายามเดินทางสายกลางให้มาก คือมีสติเอาไว้ที่ลมหายใจอาการพองอาการยุบหรือนิมิตต่างๆก็ได้ แผ่เมตตาขอขมากรรมที่เคยทำเอาไว้ พยายามเก็บเงิน เอาไว้ให้ได้อย่างน้อยสักวันละบาท ใส่กระปุกเอาไว้ เมื่อเห็นว่ามากพอควรแล้วก็นำเอาไปทำบุญให้กับมูลนิธิให้กับวัด หรือซื้ออาหาร ไปเลี้ยงสัตว์ล่อนเล่พเนจรต่างๆที่เราได้เห็นอยู่ตามถนนหนทาง ถ้าทำอย่างนี้เรื่อยไป อนาคตของท่านก็จะสามารถมีบ้านมีทรัพย์สินเงินทองพอใช้ได้ บุคคลประเภทที่สาม ท่านที่เกิดมาในครอบครัวแตกแยกกำพร้ามาตั้งแต่น้อย ผิดหวังในเรื่องความรักเรื่องครอบครัว บุคคลประเภทนี้จงรีบฝึกหัดเดินทางสายกลางให้มาก ให้บ่อย คือเจริญสติเจริญสมาธิสร้างบารมีให้มาก การเจริญสติเจริญสมาธิตามที่ได้กล่าวไว้แล้วก็คือเดินทางสายกลาง ที่สำคัญกว่าเขาก็คือว่าต้องเร่งรักษาศีลแปด คือในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยวีวันเกิดของเราวันหนึ่งจะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันอาทิตย์ก็ช่าง ในวันนั้นเนี่ยให้เรารักษาศีลแปดเอาไว้หนึ่งวัน เดือนหนึ่งมีวันเกิดของเราวันหนึ่ง เราก็รักษาศีลแปดของเราไว้ในวันเกิดนั้น แล้วหาโอกาสไปปฏิบัติธรรมในวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา วันต่างๆวัดต่างๆก็ทำกันอยู่แล้ว ตั้งสัจจะให้ดี ซื่อสัตย์กับครอบครัวบิดามารดา ก็จะสามารถแก้ไขกรรมเก่าได้และมีอนาคตที่ดีขึ้น ครอบครัวเราก็จะเริ่มอยู่เย็นเป็นสุข สามีภรรยาก็จะเริ่มรัก บุตรบริวารก็จะเริ่มเชื่อฟัง ความสุขก็จะเกิดขึ้นแก่เราตั้งแต่ปัจจุบันไปถึงอนาคตหน้าได้ ส่วนบุคคลประเภทที่สี่ ท่านที่เกิดมาหวังความเจริญรุ่งเรืองอะไรไม่ได้ หวังที่จะเข้าสังคม หวังความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ก็ต้องเร่งสร้างบารมี ฝึกสติฝึกสมาธิ เดินทางสายกลางตามที่ได้กล่าวเอาไว้ มีสัจจะในการทำงาน สำหรับสัจจะในการทำงานที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้มีอยู่5ประการคือ 1เราต้องไปถึงที่ทำงานก่อนนาย 2เราต้องกลับทีหลังนาย 3เราจะไม่หยิบฉวยของต่างๆในห้างร้านบริษัทมา ถ้านายไม่ได้ยกให้ 4ต้องศึกษาพัฒนางานของตัวเองให้ดีขึ้น ให้เป็นที่พอใจของนาย 5เป็นข้อที่สำคัญอย่างยิ่ง คือจะไม่นินทานายโดยเด็ดขาด ไม่ว่านายนั้นจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีก็ช่าง เราจะไม่นินทานายจะไม่เล่าทุกอย่างที่ไม่ดีของนายให้คนอื่นฟัง ให้สรรเสริญนายอย่างเดียว ในขณะเกิดความท้อใจ ก็ต้องฝึกหัดเดินทางสายกลางอยู่เป็นประจำบ่อยๆคือมีสติไปที่ลมหายใจเข้าออกเป็นต้น ทำให้มากทั้งวัน ก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองแก้ไขกรรมในอดีตทำอนาคต ให้เจริญรุ่งเรืองได้เช่นกัน สำหรับบุคคล ประเภทที่ห้า ที่เกิดมาปัญญาไม่ดีทำผิดพลาดมาตลอด ไม่สามารถสร้างทรัพย์สมบัติได้ หรือมีทรัพย์สมบัติก็รักษาเอาไว้ไม่อยู่ ต้องตั้งสัจจะ ไม่เสพสิ่งของมึนเมาทุกชนิด ฝึกสติ ฝึกสมาธิ อยู่ในทางสายกลางดังกล่าว ฝึกวิปัสสนากรรมฐานตามแนวมหาสติปัฏฐาน ท่านที่มีปัญหาอย่างนี้ก็ลองไปศึกษาดูว่าเขาสอนที่ไหนบ้าง มหาสติปัฏฐานเช่นที่วัดมหาธาตุ หรือวัดของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรี อีกหลายๆวัด ที่เราสามารถจะไปฝึกหัดได้ หรือถ้าใครอยู่ใกล้แถวจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทอุทัย ก็สามารถไปฝึกกันได้ที่วัดลานสักจังหวัดอุทัยธานี แล้วมีอีกหลายๆที่ในประเทศเราที่อาตมาภาพไม่ได้กล่าวไว้ในที่นี้ ทำอย่างนี้ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนอดีตกรรมเก่าให้มาเป็นอนาคตที่ดีได้ อาตมาภาพกล่าวมานี้ เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงรู้ท่านเห็น การเกิดของสัตว์ เห็นกรรมของสัตว์ทั้งหลาย และรู้การแก้ปัญหาของสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะสัตว์มนุษย์อย่างพวกเรา ดังนั้นคำสอนของพระพุทธองค์ จึงเป็นคำสอนที่สอนมวลมนุษยชาติ อดีต อนาคต ปัจจุบัน เราสามารถกำหนดได้ด้วยตัวของเราเอง กรรมและกฎแห่งกรรมนั้น กำหนดชีวิตเรา ถ้าเราทั้งหลาย กระทำได้ตามกล่าวนี้ ตัวของเราจิตของเราก็จะเกิดความสงบ ตัวเองครอบครัวสังคมประเทศชาติ ก็จะเกิดความสมานฉันท์เกิดความเมตตารักใคร่สามัคคีปองดองกันอย่างแท้จริง พระสยุมภูเจ้า ท่านทรงเห็นการเกิดเห็นกรรมของสัตว์ ทั้งหลาย และรู้วิธีแก้กฎแห่งกรรม ซึ่งท่านวางรากฐานเอาไว้ในสังคมของเรา ในรูปแบบของการรักษาศีลห้า ที่พวกเราทั้งหลายทราบกันพอสมควร สำหรับผู้ที่เป็นฆราวาส ศีลห้าจึงเป็นหลักของมวลมนุษยชาติ มนุษย์ถ้ามีศีลห้าประจำจิตประจำใจก็จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ปราศจากความเดือดร้อนทุกข์ร้อนใจ ท่านทั้งหลาย หลักคำสอนนี้มิได้เจาะจงในกลุ่มชน ในประเทศไทยในชาติใดเท่านั้น หลักคำสอนนี้เป็นหลักคำสอนของมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ มนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ ย่อมน้อมนำเอาไปปฏิบัติได้ คนจน คนรวย คนโง่ คนฉลาด คนสูง คนต่ำ คนดำ คนขาว ทุกคนถ้ารู้หลักธรรมทั้งห้าประการนี้แล้ว ก็นำเอาไปปฏิบัติก็จะได้เห็นผลได้ผลเท่าเทียมกัน ทุกชาติทุกศาสนาทุกภาษา ก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ ขอเสนอข้อคิด เพื่อนำเอาไปปฏิบัติให้เจริญรุ่งเรืองแก่ท่านทั้งหลาย ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน เจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องกฎแห่งกรรม โดยพระครูอุทัยสุตกิจ วัดลานสัก จังหวัดอุทัยธานี